มาถึง ร้านขนมอะไรนะ <laughs> ขนมควยลิงนะครับผม นี่ ชื่อขนมนะครับเป็นอย่างนี้ กินวะล่ะ เอาวะล่ะ นี่ครับ พวกนี้มันเห็นควยไม่ได้ <laughs> เห็นแล้ววิ่งเข้าใส่เลยเนาะ ขนมนะครับ ขนมนะครับอย่าไปคิดมาก ขนมควยลิงนะครับ ผมเป็นขนมไทยโบราณนะครับ อันนี้นะจ๊ะ ขนม ควยลิงนะฮะเป็นขนมโบราณนะครับ ผมชื่อเป็นแบบนี้เองนะฮะเมื่อก่อนจะเคยเห็นแต่สีดำๆนะครับ โอ้นิ่มๆนะนิ่มๆรีวิวนะครับรีวิวนี่รีวิวนะครับ ขนมควยลิงนะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ เพราะกินอยู่คนเดียวนะครับ ไม่ต้องกลัวโควิดนะฮะ นี่ฮะจิ้มไปที่ถั่วงา นี่ขนมควยลิง อืม อืมมันคือถั่วแปบนะครับ แป้งแบบเดียวกันเลย ไม่ใส่ไส้ครับผม ขนมควยลิงนะครับผมหาทานได้ที่ตลาดน้ำสามวังนะครับร้านนิคมนะครับมีขายนะครับขอบคุณครับ อร่อยไหม
นี่ฉันเป็นทาสเหรอ
<laughs>
เพิ่งจะรู้ตัวเอง
อร่อยเปล่า
มีการเหลือไว้ให้
เหลือไว้ให้สิก็กินก่อนเครื่องเหลือไว้ให้สิจะกินบ่
นี่ไม่ใช่ทาสนะ
เออ
นี่เป็นเมียไม่ได้เป็นทาสนะ
เออ
เข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย เหลือไว้ให้เหมือนเป็นทาสเลย
กิน กิน
ไม่ได้เป็นทาสนะ เข้าใจอะไรผิดหรอ
บ้าปะเนี่ย